ครับก็ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับระบบเกียร์ของรถยนต์นะครับ เป็นรถ ICE นะครับ วันนี้จะไม่พูดรถไฟฟ้าเนาะ ก็จะมาเล่าว่าทำไมรถยนต์สมัยใหม่เนี่ยหันไปเล่นเกียร์ CVT กันหมดเลยนะครับ สังเกตว่าแม้แต่ Eco Car หรือรถที่ performance แบบ อย่าง Civic 1.5 Turbo อย่างเงี้ยครับทำไมเขาถึงใช้ CVT นะครับ ซึ่งไอเกียร์แบบเดิมที่เป็นplanetary gear หรือว่าที่มี torque converter แบบเดิมนะครับที่เป็นเฟืองขบกันเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่นิยมในสมัยนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เกียร์ CVT นะครับก็คือ เกียร์ที่มีอัตราทดแปรผันแบบต่อเนื่องนะครับ โดย ตัวโครงสร้างของเขาเนี่ย ก็จะเป็นสายพานนะครับในการ ส่งกำลังเนาะแล้วก็จะมีตัวพูเล่ที่สามารถปรับได้นะครับ มันก็จะ บีบเข้านะครับ บีบออกนะครับ เพื่อเปลี่ยนอัตราทดได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ไม่ได้มีอัตราทดที่ fix ไว้เหมือน เกียร์ planetary ต่างๆนะครับ เหมือนยกตัวอย่างเช่นในสกูตเตอร์ใน มอเตอร์ไซค์อย่างพวก ฟีโน่พวกคลิกทั้งหลายเนี่ยเขาจะเป็น CVT นะครับ ก็มันก็จะพูเล่เขาจะหุบขยายตามช่วงความเร็วหรือช่วง รอบเครื่องยนต์เนาะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู flowchart การส่งกำลังของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ การส่งกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะมี engine เนาะ engine นะครับ แล้วก็ไปที่ TM หรือ transmission หรือเราเรียกกันว่าเกียร์นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วจาก transmission เนี่ยก็ต้องไปที่เฟืองท้ายนะครับ อัตราทดเฟืองท้ายเนาะ แล้วก็ลงไปล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น flowchart การทำงานของ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ทำไมต้องมีเกียร์นะครับทำไมอย่างรถ ICE เนี่ยทำไมถึงต้องมีเกียร์นะครับ แต่ถ้าเป็นรถ EV เนี่ย ตัว TM นี่อาจจะไม่จำเป็นนะครับ อาจจะเป็นเฟืองท้ายเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็น อัตราทด ไม่ใช่ multi speed นะครับ เป็น single speed ratio นะครับ อย่างพวก EV เนี่ย นะครับ เพราะว่า ICE นะครับ การที่เขาต้องการเกียร์เนี่ย เพราะในช่วง RPM ใด RPM หนึ่งของเครื่องยนต์เนี่ยครับ มันไม่สามารถสร้าง torque หรือว่า power ได้สูงสุดนะครับ ทำให้แต่ละช่วงการทำงานของ RPM เนี่ยมันต้องอาศัยเกียร์นะครับ เพื่อ ช่วยในการพยุงให้ torque curve หรือ torque power band หรือ กำลังแรงบิดทั้งหลายเนี่ยให้มันต่อเนื่องนะครับ ก็จะคร่าวๆแล้วกันนะครับ ส่วน CVT กับ AT เนี่ยนะครับ ก็เล่าไปแล้วว่ามันต่างกันประมาณนี้นะครับ AT เขาก็จะเป็นเฟืองขบกันนะครับ เป็น planetary gear เดี๋ยวไม่ได้มีรูปมาให้ดูเนาะ ทีนี้นะครับ สังเกตว่าเวลาที่เราขับรถเนี่ย ถ้าใครเคยขับ CVT เนาะ เวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยนะครับ สมมุติเราต้องการขับไปที่ความเร็ว100เนี่ย เราก็จุ่มคันเร่งไปนะครับ รอบมันก็จะไปคาอยู่ที่ RPM ใด RPM 1 เนาะ โดยที่รถก็แล่นไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปได้นะครับ มันก็จะคือเสียงเครื่องยนต์ก็จะหึ่งวืดยาวเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็น AT นะครับ แบบเก่าเนาะ มันก็จะมีการไล่เกียร์ เกียร์1ก็งืดตกลงมาแล้วก็เกียร์2วืดตกลงมาก็เกียร์3แล้วก็วืดขึ้นไปตกลงมาแล้วก็เกียร์4นะครับ ก็สังเกตว่าลักษณะการขับเนี่ย CVT มันจะรู้สึกเหมือนอืดๆเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น AT มันจะรู้สึกเหมือนสนุกนะครับ มีการไล่อัตราทด นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเทียบกันจับเวลาเลยเนี่ย ผมคิดว่า CVT เนี่ยจะให้ตัวเลขที่ค่อนข้างดีกว่านะครับ แต่เรื่องความสนุกแน่นอนอาจจะ มันราบเรียบครับ มันอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ อย่างเช่นกราฟเนี่ย Engine Speed หรือ RPM เนาะ นะครับ เทียบกับความเร็วนะครับ มันก็จะ ถ้าเป็น AT เนี่ยมันก็จะขึ้นไปนะครับ RPM ขึ้นไปวืด RPM แล้วก็ตกลงมา แล้วก็เร่งขึ้นไปอีกวืดแล้วก็ตกลงมานะครับ ขึ้นไปอีกแล้วก็ตกลงมานะครับ มันก็จะมีลักษณะกระตุกกระตุกตามช่วงของอัตราทดเนาะ แต่ถ้าเป็น CVT เนี่ยมันก็จะวืดขึ้นไปยาวเลยนะครับ มันก็จะเป็นพฤติกรรมที่เราสามารถ จับได้ทางกายภาพนะครับ ถัดมาก็จะให้ดูนะครับว่า อย่างโบชัว Data Sheet ของ Toyota เนี่ยที่เป็น CVT นะ อัตราทดเขานะครับเขาจะเขียน ตั้งแต่ 2 ถึง 0.3 นะครับ คือมันสามารถปรับ อัตราทดหน้าหลังเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ช่วงการทำงานนะครับ คือมันอาจจะวงของพูเล่หน้าพูเล่หลังเนี่ยนะครับ รอบ หมายถึงว่าการบีบเข้าบีบออกของสายพานเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่อัตราทด ได้หลากหลายมากนะครับ อยู่ในช่วง range ตั้งแต่ 2 ถึง 0 จุดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น AT ปกติเนี่ย แต่ละเกียร์ก็จะ fix มาเลยนะครับ ว่าเกียร์1อัตราทดเท่าไหร่ เกียร์2อัตราทดเท่าไหร่นะครับ เกียร์4อัตราทดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น CVT นะ เห็นไหม อันนี้เป็นรุ่น Altis รุ่น CVT กับรุ่น 4 Speed นะครับ ก็จะมีอัตราทด ที่เป็น range เป็นระยะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น 4 Speed เขาก็จะมีระบุมาให้เลยนะครับ ทีนี้การที่ CVT เนี่ย มันทำงานอย่างที่บอกไปว่ามันจะขึ้นไปคาอยู่ที่รอบใดรอบหนึ่งมันดียังไงนะครับ ผมก็จะให้ดูว่ากราฟของเครื่องยนต์นะครับ อย่างอันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 2ZR FBE ถ้าจำไม่ผิดนะ สังเกตว่า torque เขาเนี่ย maximum torque เขาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าๆนะ 3,500 ประมาณนี้นะครับ 3,500 3,400 เอ้ย 4,000 พูดผิด นะครับ ซึ่ง เวลาที่เกียร์ CVT ทำงานนะครับ เราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการ power zone เนาะนะครับ สังเกตว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะไปคาอยู่ที่ torque curve โทษทีคาอยู่ที่ RPM ที่ให้ torque curve ที่สูงสุดนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าpower band หรือ torque curve เราเนี่ย มันก็จะ ให้ออกมาได้ต่อเนื่องนะครับ เครื่องยนต์สามารถให้ torque ออกมาได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่เหมือนเกียร์ที่เป็น AT เนี่ย ถ้าเป็น AT อ่ะ มันจะต้องมีการลด RPM ลงไปนะครับปึ๊บ แล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นซิกแซกอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เป็น ไม่ได้แปรผันตรงกันอย่างนี้นะครับ มันก็จะส่งผลในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่นะครับ เพราะว่าการที่มันคาอยู่ที่ RPM หรือว่า ช่วงที่ torque มัน peak เนี่ย มันก็จะให้กำลังที่ดีต่อเนื่อง แล้วก็ให้การประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ให้ เครื่องยนต์ทำงานในช่วงรอบที่ optimize ที่สุดนะครับ เนี่ยอย่าง Altis เนี่ยเขาก็จะบอกว่า Economy Zone นะครับ ถ้าเราเหยียบคันเร่งอยู่ในช่วงที่ ประมาณสัก ไม่เกิน 2,000 รอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือเขาคงกำหนดมาแล้วว่าอาจจะ test มาแล้วว่าในช่วงนี้นะครับเกียร์ CVT ทำงานแล้ว มีการ optimize ที่สุด ประหยัดเชื้อเพลิงที่สุดนะครับ ส่วน Mid Zone นะครับ ก็จะอยู่เป็นข้างล่างเนาะ ก็จะเป็นช่วงอย่างในเมืองเนี่ยนะครับ ที่ เครื่องยนต์มันไม่ได้ต้องการ torque อะไรมากมายนะครับ อาจจะแค่ออกตัวไหลๆไปอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ แสดงให้เห็นว่า ถ้าเป็น CVT เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ เครื่องยนต์ทำงานที่ peak torque ได้นะครับ ส่วน power นะครับ ถ้าสมมุติว่าหลังจากที่ ตัว สมมุติเราเหยียบคันเร่งไปที่ RPM ใด RPM 1แล้วใช่ไหมครับ หลังจากนี้ไปเนี่ย นะครับ พอสุดจาก torque curve peak ไปแล้วเนี่ย torque curve สูงสุดไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงของ power band ละนะครับ power band ก็คืออะไร power band ก็คือกำลังม้านะครับ ก็คือ P เท่ากับ power นะครับ torque คูณ RPM นั่นเองนะครับ ยิ่งมี RPM เยอะนะครับ มันก็จะส่งผลให้ power เราเยอะนะครับ ก็จะเป็นสูตรปกติของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ พอหลังจากที่ช่วง torque หมดไปนะครับ อย่าง EV ก็เหมือนกัน EV เนี่ยช่วงที่ torque หมดนะครับ ตัว power ก็จะเข้ามาแทนนะครับ มันก็จะเหมือนการส่งไม้ต่อนะครับ ให้ทุกอย่างมันต่อเนื่องนะครับ แต่สิ่งที่เครื่องยนต์ต้องการหรือรถยนต์ต้องการเวลาที่ออกตัว ไปที่ความเร็วใดความเร็วหนึ่งอะถ้ารถคันนั้นจะขับสนุกเนี่ย มันต้องมี torque curve ที่ดีนะครับ torque curve ในช่วงต้น เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับ จากสูตร P เท่ากับ power เนี่ยเท่ากับ torque คูณ RPM เนี่ย เรายังไม่มี RPM เนาะ แต่ถ้าเรามี torque มาเนี่ยนะครับ การที่จะไปถึง power ที่มัน maximum เนี่ย มันก็จะไปเร็วไปง่ายกว่า ส่งผลให้รถคันนั้นมันขับค่อนข้างสนุก smooth กว่าต่อเนื่องกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> สรุปก็คือที่เขาหันมาทำ CVT กันนะครับสำหรับรถปัจจุบันเนี่ย เพื่อเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงด้วย performance ด้วยนะครับ จะเป็น 2 เรื่องหลักๆ <coughs> นะครับ แล้วก็การขับขี่ที่ smooth นะครับ ต่อเนื่องนะครับไร้รอยต่อ seamlessly นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดพูดถูกประการใดก็ขออภัยนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังสนุกๆเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ